นายณภัทรพูดเองสภาพจิตใจทุกวันนี้หลังโสดทุกคนเป็นห่วง กลับมาโสดอีกครั้งสำหรับพระเอกดังนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ย้อนไปในวันประกาศสถานะเองทำคนบันเทิงและแฟนคลับช็อกหนักมาก ต่างคนให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายอย่างมากมาย ล่าสุดหนุ่มนายเผยสภาพจิตใจของตนเองที่ดีและแฮปปี้มาก กลับมาสดใสแล้วเรียกได้ว่ามูฟออนได้อย่าง 100% แล้วก็ว่าได้ เพราะทุกอย่างต้องกลับมาเหมือนเดิม แต่ถึงแม้ว่าจะมูฟออนได้แล้ว แต่ยังไม่เปิดใจสิ่งที่ทำให้มีความสุขได้คืองานและเพื่อนๆ ใช้ชีวิตได้เต็มที่ ได้ทำอะไรที่อยากจะทำได้ทุกอย่าง ตอนนี้ขอเอาตนเองเป็นหลัก 100% ทำอะไรแล้วมีความสุขก็จะทำไปเลยค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ด้วยนะคะ ในที่สุดก็มูฟออนได้แล้วนะคะ เชื่อว่านางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกก็คงเช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอให้ทั้งสองคนนั้นต่างฝ่ายต่างมีความสุขกับการใช้ชีวิตในแต่ละวัน และเจอคนที่ดีที่เหมาะสมของกันและกันนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายค่ะ เราไปชมภาพของพระเอกหนุ่มนายณภัทรเสียงสมบูรณ์กันเลยนะคะ